โอเคจีรัณอยากกินส้มตำใช่ไหมครับ จีรัณใส่พริกไหม ไม่ใส่พริกใส่อะไรบ้างใส่มะละกอได้ไหม
ได้
มะเขือเทศได้ไหม
ได้
โอเคแล้วก็มี องุ่นเนาะ
ได้
โอเคแล้วก็มีแก้วมังกร
ได้
โอเคสามีแค่นี้นะลูกผลไม้ อันนี้แก้วมังกรเก็บมาจากบ้านนะลูกไม่ค่อยสวยแต่ว่าน่าจะหวานอยู่นะ ลองชิมไหม
ไม่รู้ก็ ลองใส่
ใส่อะไรนะ เดี๋ยวแม่หั่นไปก่อนมันต้องใส่ตำเครื่องให้เสร็จก่อนเรายังไม่ใส่หรอกมันไอ้แก้วมังกรเอาไว้คลุกเฉยๆโอ้ย
จะเห็น
โอเค
มัน
เปื้อนแม่ล้างมือยังครับเนี่ยมาจับของแม่เนี่ย เอาล้างมือก่อนเอา <laughs> โอเค ขยับไปหน่อย ขยับไปนิดนึงครับโอเคเดี๋ยวแม่หั่นอันนี้ก่อน ขั้นตอนแรกใส่มะเขือเทศลงไปก่อนเพราะว่าแก้วมังกรไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าคลุกเอานิดเดียวอ่ะใส่มะเขือเทศ พอยังมะเขือเทศสัก2 ลูกเนาะ โอเคปึ๊บ แล้วก็มะนาว
มะนาวเราใส่ด้วย
ใช่ทำไมเสียงแหบจังเลยเอามะนาวเราต้องบีบก่อนจะใส่หรอกบีบน้ำมันออกเงี้ย
เพราะว่า
บีบแบบนี้ โอ้กำทั้งมือเลยเหรอลูกเขาเอาแค่2 นิ้วแบบนี้ครับ เอา2 นิ้วแบบนี้แล้วก็บีบมันลงไปเอาแต่น้ำแล้วก็ใส่เปลือกลงไปให้มันหอมแค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยว เสร็จแล้วจีรัณก็ใส่ ถั่วฝักยาวได้ไหม
ไม่
ใส่เส้นมะละกอได้ไหม
ได้
ใส่นิดหน่อยหยิบใส่ลงไป พอยังพอละทีนี้ตำให้มันเข้ากันเลย เอา โอเคตำ โอเคแบบนั้นแหละตำให้มะเขือเทศมันแตกนะครับ เป็นพ่อค้าตำส้มตำได้ละ <laughs> โอเค ดีมากแบบนั้นแหละหรอก มือหนึ่งเราต้องจับครกไว้สิลูกแบบนี้แล้วก็ตำ ระวังกระเด็นเข้าตานะเวลาตำต้องหลับตาด้วย <laughs> จะเห็นครกไหมล่ะ แอบดูแล้วก็หลับตาแอบดูแล้วก็หลับตาได้ พอละทีนี้เราจะใส่น้ำปรุงส้มตำลงไปที่เราจะใส่ปลาร้าด้วยไหมหรือว่าใส่แค่น้ำหวานอย่างเดียว
น้ำหวานก็ใส่
ใส่ปลาร้าไหม ใส่ด้วยใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำปรุงส้มตำบีบใส่ลงไปในช้อนแค่ อันนี้ก็พอเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะใส่แค่นี้โอเค แล้วก็นี้เป็นน้ำปรุงอีกอันนึงมี2 อัน พอแล้วก็ปลาร้าอยู่นี่ เอาช้อนมาหยิบช้อนขึ้นมาให้แม่ หยิบช้อนตวงโอเค โอ้โทรศัพท์แม่อ้าว ลองชิมดูซิรสชาติได้หรือยังไหนให้แม่ชิมใส่ช้อนชิมเลย จึ๊บอ่ะ ชิมแค่นี้ก็พอไม่ต้องชิมเยอะชิมน้ำมานิดเดียว เป็นยังไง ขาดอะไร เดี๋ยวแม่ชิมด้วยให้แม่ชิมด้วยได้ไหม แม่ชิมด้วยได้ไหม <laughs> เหมือนหวง <laughs> อร่อยแล้ว ขาดเปรี้ยวไหมใส่เปรี้ยวอีกไหมหรือพอแล้ว
ใส่เปรี้ยว
ใส่เปรี้ยวอีกนิดนึงใส่เปรี้ยวอะไรทำให้เปรี้ยว อะไรทำให้เปรี้ยวใช่อันนี้ไหม ใช่ มะนาวทำให้เปรี้ยวอ่ะทีนี้ลองบีบมะนาวเองสิลูกใช้แค่2นิ้วใช้แค่นิ้วนี้2แล้วก็นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง บีบบีบนั้นแหละ เก่งมากใส่ลงไปเลยทั้งเปลือก โอเคแล้วก็คนๆพอเข้ากัน แบบนั้นแหละสุดยอด very good ต่อไปใครจะมากินฝีมือจีรัณบอกเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะใส่ผลไม้ลงไปแล้วเราจะไม่ต้องใช้สากละเราจะ ใช้ช้อนคลุกอาจีรัณเคลียร์ลงเอาช้อนเคลียร์ลงเคลียร์ผลไม้ลงไป ตกตกตกโอ้ย มันชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง เอ้ย ต่อไปใส่องุ่นด้วย องุ่น เรามีองุ่นแค่นี้นะผลไม้เรามีไม่เยอะเรามีแค่นี้อ้าวพอไหม ใส่ ว้ายตกตก อ่ะเก็บได้ไม่เป็นไรเรากินเอง เอาอีกเหรอพอละมั้งอ่ะคลุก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  คนอย่างนี้คนให้น้ำมันทั่วๆคนขึ้นคนลง ไหนขอชิมอีกรอบสิอร่อยไหม
ลองชิม ลอง
เป็นยังไง ขาดอะไร
โอเคก็ดี
ก็ดีแล้วเหรอ
ดีแต่ว่า
แต่อะไรใส่กุ้งใช่ไหมเอาโอเคอยากใส่กุ้งแห้ง เดี๋ยวแม่หยิบให้ อ้าว
เอ๊ะ
เอาอีกเหรอ ไม่ต้องเยอะหรอกมันจะเค็มกุ้งมันจะเค็มหรอกเยอะเกินไป
เอ๊ะ
โอเค <laughs> ตัวเดียวตัวเดียวอ้าวโอเค
เค
พอทีนี้ลองคลุกเขาสิ วันนี้จะได้กินเลยไหมนะ เสร็จแล้วแล้วแม่หาจานให้ เดี๋ยวแม่เทให้นะ
มูกะ มูกะ
ว้าว
ว้าว ว้าว
เทหมด ทีนี้ใส่ถั่วลิสงโรยด้วย ตักถั่วใส่หรอ เอาช้อนตักแล้วก็โรยลงไป อืม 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 โอ้โห <laughs> พอแล้วมั้งพอยังโอเค
เรา
เก่งมากเป็นไงน่ากินไหมบอกพ่อซิว่าน่ากินไหม
น่ากินไหม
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 <laughs> น่ากินเอาลองชิมให้คุณพ่อดูหน่อย มาแม่ชิมด้วยนะ ชิมอันไหนดีอะ ชิมมะนาวเหรอ แม่ชิมแก้วมังกรนะ อืม
ก็ชิม แก้วมังกร
อืม อืม เป็นไงแม่ชิมองุ่นแบบ
อืม
อืม อืมอร่อยหวานอร่อย อืม อร่อย ใครอยากมากินฝีมือจีรัณไหมคะบอกสิ มาได้ที่ไหน ที่ร้านบ้านจิมนะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 11 โมงถึง 2 ทุ่มแล้วเจอกันนะคะ ใครอยากชิมแบบนี้บอกได้นะหรือว่าใครอยากให้ลูกมาตำส้มตำแบบจีรัณก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> หาเพื่อนกินใช่ไหม อร่อยครับ บอกพ่อสิอร่อยมากเลย
มองลูก
อร่อยไม่มีเวลาคุยกำลังอร่อย